ช่วงเตือนภัยไซเบอร์ค่ะกับผู้หมวดโข่งนะคะร้อยตำรวจเอกพรชัยบำรุงศิลป์วันนี้นะคะอาจจะติดภารกิจนะคะก็เลยขอนำคลิปของท่านมาออกอากาศให้ได้รับฟังเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้เรามันเขาเรียกว่าไม่มีเวลาที่จะออกไปซื้อของตามห้างเหมือนสมัยก่อนนะคุณพกา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็ต้องอย่างดิฉันกับคุณเนี่ยคือซื้อสินค้าออนไลน์ประจำแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคือเราสองคนอาจจะไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสินค้าไม่ตรงปกบ้างหรือว่าเพจปลอมบ้างโอนเงินแล้วไม่ได้สินค้าบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกับคลิปของผู้หมวดโขงกันค่ะ
ค่ะ
รู้ ไลน์ รู้ทันช่วงเตือนภัยไซเบอร์
ท่านที่ชอบซื้อของออนไลน์ ฟังนะ พอท่านซื้อของออนไลน์เนี่ย ทุกวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้เก็บเงินปลายทาง ถามว่าทำไมถึงให้เก็บเงินปลายทาง เพราะกลัวถูกหลอก กลัวไม่ส่งสินค้า คราวนี้พอเก็บเงินปลายทางเนี่ย คนซื้อเนี่ยก็จะมักจะสงสัยเหมือนเดิม พอเวลาสินค้ามาส่งที่บ้านนะว่า เฮ้ยไอสินค้าที่เราซื้อเนี่ยพอมันส่งมามันจะตรงปกหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงปกเราว้าวุ่นเดือดร้อนอีก คราวนี้มันก็จะเกิดปัญหาคือพอเขามาส่งเก็บเงินปลายทางเนี่ย <coughs> เจ้าหน้าที่ขนส่งเนี่ย บริษัทเอกชนหรือว่าของรัฐก็ตาม เขาไม่ให้ท่านเปิดดูหรอกครับ ไม่มีทางที่เขาจะให้ท่านเปิดดูเพราะถ้าเปิดดูพนักงานเขาต้องรับผิดชอบสินค้าชิ้นนั้นถ้าท่านไม่ชำระราคา เพราะฉะนั้นเขาจะให้ท่านเซ็นรับและจ่ายตังค์ ท่านต้องมั่นใจว่าสินค้าที่ท่านสั่ง มันตรงปกแน่ๆท่านค่อย จ่ายตังค์แล้วก็รับสินค้าไม่งั้นสินค้าก็ตีกลับ และถามว่าเอาถ้าอย่างนี้ถูกถ้าเกิดว่าไปแกะสินค้ามาไม่ตรงปกทำไงอ่ะ เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องคนซื้อนะในมุมคนซื้อฉันก็ต้องแกะดูก่อนแกะดูไม่ตรงปกฉันไม่จ่ายตังค์แน่นอน แล้วถามว่าพนักงานขนส่งเจ้าหน้าที่ขนส่งเนี่ย เขาไปผิดอะไรด้วยอ่ะเขาทำเขาไป เขาไป เขาก็ไม่ได้รู้ว่าสินค้าตัวนั้นเป็นของโจรหรือไม่โจรน่ะ เขามีหน้าที่แค่ส่ง ส่งชิ้นหนึ่งก็ได้ค่าจ้างไม่กี่บาท ถ้าเกิดสินค้าชิ้นนั้นในกล่องมูลค่าห้าหกร้อยวันนั้นทั้งวันก็ทำงานฟรี เพราะนั้นฝากไว้ครับท่านที่ชอบซื้อสินค้าออนไลน์ ไม่ใช่ท่านมีหน้าที่ต้องไปตรวจสอบตอนสินค้ามาส่งถึงบ้าน สินค้ามาส่งถึงบ้านไม่ใช่ที่ว่าจะมาตรวจสอบตอนสินค้ามาส่งโดยการแกะดู เพราะถ้าแกะดูไม่จ่ายตังค์เจ้าหน้าที่ก็ต้องรับผิดชอบ ถ้าจ่ายตังค์ไปแล้ว ท่านก็ต้องเดือดร้อนไปแจ้งความขอให้ตำรวจอายัดเงินเงินค่าพัสดุอีกวุ่นวาย เพราะฉะนั้นวิธีการคือท่านต้องตรวจสอบเพจที่ท่านซื้อ ตั้งแต่ก่อนเอฟน่ะว่า ไอ้เพจที่ท่านซื้อมันน่าเชื่อถือแค่ไหน นะครับ ยอดไลค์ยอด follow และดูสินค้าดูราคาสมจริงสมจัง ไม่ใช่เห็นแต่ว่าของถูกแล้วสั่งมาแล้วหวังเปิดดูก่อน ถ้าถูกใจก็จ่ายตังค์ไม่ถูกใจก็ไม่จ่ายตังค์ มันไม่ใช่สินค้าในตลาดสดนะ ที่ว่าเห็นแล้วถูกใจแล้วถึงซื้อ ไม่ถูกใจก็ไม่ซื้อ เพราะนั้นฝากไว้สายเอฟทั้งหลาย นะครับ ท่านจะซื้ออะไรตรวจสอบเว็บตรวจสอบเพจ ตรวจสอบผู้ขายให้ดีแล้วค่อยตัดสินใจซื้อ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนทั้งตัวเองและเจ้าหน้าที่ขนส่ง ฝากไว้ครับ